สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิครับ วันนี้วันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี แตก สี่หนึ่งสามเจาะหนึ่งสาม นะครับ ก็วันนี้จะเป็นเช่นไรลุ้นกันต่อครับ แต่จากสถิติมีอยู่สองอย่างครับ คือหลุดกับแตกต่อ ถ้าใครตามฮานอย วี ไอ พี จะจำได้เลย แตกสองรอบติดต่อกันนะครับ และมีอีกอย่างคือแตกแล้วหายไปเลยครับ ยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับ ลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เอ๊ยยังไงยังไม่ทันวางเลยขอขอบคุณก่อน มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่นสุดสองครับ หนึ่งสอง สามสอง ห้าสอง สักครู่นะครับ เจ็ดสอง สามห้า สามเจ็ด โอเค ร้อยมาสามครับ ตัวรองคือสาม มันไม่คือเด่นมาสองตัวสองสามสามสองครับ ก็ผมชอบสองมากกว่าสามนิดหน่อยครับ น่าจะสองสามเจ็ดนะครับ จากการมโนของตัวเอง <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี พี ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เฮงๆรวยๆครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ รวยๆทุกท่านครับผม